สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผม7 รีวิวทอย นะครับวันนี้เราจะมารีวิว DX Breakgunner and Rhino Super Viral Core ครับตัว Super Mashin Chaser ทองทองตรงนี้นะครับโผล่มาใน Kamen Rider Drive Saga Kamen Rider Chaser ครับหนังเรื่องนี้เป็น V Cinema นะครับ V Cinema ทำความเข้าใจง่ายๆครับมันคือหนังภาคแยก แค่นั้นแหละครับ เป็นเวอร์ชันซูเปอร์ละกันนะครับเพราะว่ามันมีทั้ง Super Viral Core แล้วก็แปลงร่างเป็น Super Mashin Chaser อีกด้วยนะครับมันจะมีเป็น DX เวอร์ชันปกติ 1 แล้วนะครับแล้วก็เวอร์ชันนี้เป็น 2 นะครับมันก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยครับในรูปลักษณ์นะครับแต่ว่าลูกเล่นนะครับแตกต่างกันเยอะพอสมควรครับมีเพิ่มลูกเล่นมีvoice character ก็คือเสียงนักแสดงนะครับแล้วก็ เสียงของ Super Mashin Chaser ในการแปลงร่างนะครับแล้วก็ท่าไม้ตาย Execution นะฮะจะแตกต่างรูปลักษณ์ยังไงบ้างตรงไหนเปลี่ยนสีบ้างและก็ลูกเล่นที่ผมโม้ไปเมื่อกี้นี้นะครับมันเพิ่มยังไงบ้างอยากจะดูกันแล้วก็ไปดูกันเลยครับเราก็มาลองเทียบ DX Breakgunner เวอร์ชัน Super แล้วกันนะเรียกง่ายๆนะครับมันจะได้ไม่งงนะฮะกับ DX Breakgunner เวอร์ชันปกตินะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างในรูปลักษณ์ภายนอกนะครับชัดๆเลยตอนนี้คือสีเมทัลลิกครับอันนี้จะม่วงด้านๆนะครับเห็นถึงความแตกต่างใช่ไหมว่าอันเนี้ยมันจะดูแบบเหล็กๆเงาๆเท่ๆนะฮะมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถแยกเจ้าตัวนี้ออกจาก DX ปกติได้นะครับอันนี้ถ้าสมมุติคุณไปเจอเป็นเมทัลลิกแบบนี้อาจจะเป็นการโมสีก็เป็นได้นะครับแต่ว่าลูกเล่นด้านในมันโมไม่ได้ครับมาเริ่มเล่นจาก DX ปกติก่อนนะครับเล่นกันแบบไวๆเลยนะฮะ Break Your Body ยิง อันนี้คือโหมดกันนะครับเปลี่ยนโหมด เบรกเป็นโหมดต่อยครับ แปลงร่างนะครับ ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับยังมี Viral Core นะครับที่สามารถเสียบเข้าไปได้นะครับ ปึ๊บ เอาเป็นว่าคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆ ก็ไปดูได้ที่คลิปตรงนี้เลยครับผมอ่ะฮะ แล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ ครับผมมาดูที่เจ้าตัวเวอร์ชันซูเปอร์กันบ้างครับว่าเสียงเป็นยังไง เห็นไหมว่ามันต่างกันนะ โอเค มาลองกดยิงแบบปกติดูนะ ไม่รู้ผมคิดไปเองบ้างนะ ขอลองเสียงนี้หน่อยนะ อันนี้เสียงใสกว่านะครับ แล้วก็ต่อไป เบรกโหมด กับเวอร์ชันนี้ ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันปรับปรุงนะ ปรับปรุงให้มันดูสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ ทั้งสีและก็เสียงที่มันดูชัดเจนขึ้นนะครับ ต่อไปจะเป็น voice character ครับ ก็คือเสียงของเชดนะฮะ
もう一度やり直せ。
โอเค เราก็กดกันรัวๆเลยครับ มีตั้ง 41 เสียงนะฮะ ฟังกันไปยาวๆครับ
俺は mashin chaser、ロイミュードの番人、同時に死神だ。本は静かに読むのが人間のルールではないのか。砕け散れ kamen riderドライブ、ロイミュードの未来のために。わからん。俺が聞きたいぐらいだ。人間を救うのは俺の本能なのかもしれない、キリコ。俺はもう一度やり直す。逮捕しろ。それが人間のルールだろう。俺が kamen rider。今さらそんなことが許されるのか。人間を守るのが kamen rider の使命ではないのか。つい乱れちゃう。誰も聞かなかったからだ。耳の裏を見せろ。耳の裏を見せろ。ダチ。心配なら無用だ。免許はもう取った。悪いが、俺は元から kamen rider だ。お前は俺が守る。人形。人形。人形。わかった。ならば笑ってみせよう。俺は壊れてなどいない。本気だ。人間に限りなく近い感情が欲しい。俺は今、人間の心が欲しいんだ。やあみんな、今日はいい皆既日食だったね。おいおい、大丈夫かいゴー。 <laughs> どこか変かな、俺。俺はね、人間になれたんだよ。サンキュー。今度借りは返すね。今ならわかる。あれでは俺はただの変なやつだ。猛烈に恥ずかしい。お前は俺に束の間の夢をくれた。でももういらない。変身。俺は生きとし生けるものすべての自由のために戦う戦士、kamen rider chaser だ。俺は人間ではない。そう、俺が人間に好かれる必要はないのだ。俺が人間を好きでさえいれば。胸がキュン。俺はキリコを愛しているようだ。ダチとは心を通わせた友と解釈している。お前とはそうなれないのか、ゴー。これが失恋というものか。人間が未来へと紡いでいくその絆こそが愛だ。なんだと。これでいいんだ、ゴー。キリコが愛する者たちを守れるなら本網だ。人間が俺にくれた宝物だ。俺とお前はダチではないが、持っていてくれ。燃えてしまうともったいない。もう一度やり直せ。俺は mashin chaser、ロイミュードの番人。同時に。
ครับผมก็ประมาณนี้นะ ซึ่งบางเสียงเนี่ยมันก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับ เราต้องรอประมาณวิสองวิให้เขาพักหายใจหรือว่าบางทีผมก็ไม่รู้นะ อยู่ดีก็ มาต่อเลยเหรออะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยเผลอกดไอเนี้ยหลายรอบแล้วนะครับ แบบเอ้ยมันยังเล่นไม่จบเลย จะไปกดข้ามซะแล้วนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเสียงของ voice character หรือว่าเสียงของ Chaser นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นการแปลงร่างครับ เป็น Mashin Chaser เวอร์ชันปกติก่อนนะ แล้วเราค่อยมาแปลงร่างเป็น Super Mashin Chaser ที่หลังนะครับ มาเริ่มกันเลย โห เสียงดังแบบว่าหูแทบแตกนะฮะ มาเริ่มที่แบทเลยนะครับ Execution นะครับ หรือว่าถ้าไม่ตายเป็นการกดค้างนะครับ แต่ถ้าเราลองกดเปลี่ยนโหมดดูนะ คือการแตะและปล่อยเลยนะครับ จะเป็นเสียงไงมาลองฟังกัน
トリプルチューン。
เพิ่มมาจาก DX ด้วยนะครับ ใน DX ไม่มีนะฮะ ก็จัดว่าเด็ดอยู่นะครับผม ปุ่มปลดล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ไว้ปลดล็อกไว้แล้วคอออกมานะครับ ถ้าเราไม่กดปลดล็อกเนี่ย แล้วฝืนดึงออกนะครับ ระวังพังนะฮะ อันนี้บอกไว้ครับ ต่อไป Spider
トリプルチューン。
อันสุดท้ายครับผม คอบรา
チェイサーコブラ。
โอเค หมดแล้วครับผม ต่อไปเรามาลอง Shift Car ปกติดูนะ Shift Car ของ Drive ดูบ้างนะครับ ดูว่าจะเล่นได้ไหมนะฮะ อันนี้ก็เหมือน DX เลยนะ โอเค เหมือน DX ผ่านครับ ลอง Shift Car ตัวอื่นบ้าง อย่างตัวนี้ โอเค มีแค่ท่าไม้ตายครับ ต่อไปถ้าเป็น Signal Bike ล่ะ อย่างเช่นตัวนี้ครับผม อันนี้เป็น Signal Bike Chaser นะครับ เวอร์ชัน Damage นะฮะ ต่างจากเวอร์ชันปกติยังไง ก็แค่ไม่มีขายทั่วไปที่เพิ่มเติมก็คือมีรอยนั่นเองนะฮะ ใส่เข้าไปครับ ลูกเล่นเดิมๆนะครับ ก็เหมือนกับ DX เลยนะครับ แต่ว่าลูกเล่นที่เพิ่มเติมมาทุกคนก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับ ก็คือการกดแล้วปล่อยของ Viral Core ปกตินะฮะ ต่อไปจะไม่ใช่ Viral Core ปกติแล้วครับ แต่เป็น Super Viral Core ครับ หลายคนคงจะอดใจรอเจ้าตัวนี้มานานแล้วนะครับ แม่พี่มัวแต่เล่นตัวเก่าๆหมดเลยนะครับ ก็รำลึกเก่าๆบ้างครับผม ตั้ง 2 ปีแล้วนะครับ ที่เราไม่ได้รีวิวซีรีส์ Drive เลยนะฮะ คิดถึงจังนะฮะ จูนไรโนโอเค มาลองกดยิงกัน เป็นเสียงฟันนะ เพราะว่ามันเป็นดาบนะ ดาบไหมอ่ะ <laughs> คือในหนังอ่ะมันเป็นดาบนะครับ พอเสียบไปปุ๊บแล้วมันยืดมาวู้อย่างยาวนะครับ แต่ว่า DX เป็นของเล่นนะครับ มันก็ไม่ได้ยาวอะไรมากมายนะครับ มันก็แค่ไหนก็แค่นั้นนะฮะ มาแปลงร่างเป็น Super Mashin Chaser กันเลยครับ กดค้างนะฮะ เสียงเร้าใจมากเลยนะครับ ดูอลังการงานสร้างเหลือเกินครับ มันเริ่มกันเลย เป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อลังการไหมเล่านะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้ามันจะทำเหมือน DX เนี่ย คนคงจะโวยวายกันน่าดูเลยนะฮะ แต่ว่าอันนี้ก็ทำมาได้ในระดับที่น่าประทับใจเลยนะครับ ต่อไปท่าไม้ตายครับ กดค้างนะครับ เมื่อกี้เรากดค้างเพื่อเป็นการแปลงร่างถูกไหม แต่ตอนนี้เราจะกดค้างเพื่อเป็นการใช้ท่าไม้ตายนะครับ ในหนังนะครับจะเป็นการยิงดาบปิ้วตูมนะครับ มาลอง DX กันบ้าง จินตนาการไปครับ จบนะครับ ลูกเล่นทั้งหมดของ DX Breakgunner and Rhino Super Viral Core ครับผม ต้องตบมือให้เลยนะครับ เพราะว่า ประทับใจครับ ลูกเล่นนี่แบบไม่ได้ง่อยๆเลยนะครับ ลูกเล่นแบบมาจัดเต็มเลย ทั้งเสียงแปลงร่าง ทั้งท่าไม้ตาย ทั้ง voice character โอ้โห มาแบบ full option เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แถมมีลูกเล่นเพิ่มมาจาก DX ก็คือการที่เราใส่ Viral Core ปกติเข้าไปแล้วมีเสียงเพิ่มมา ใช่ไหมแล้วก็สีสันนะครับ โอ้ ดูแบบน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะฮะ เอาไปเลย 10 เต็ม 10 ครับ คะแนนนี้ด้วยความรักและห่วงใย เอ้ย ไม่ใช่ ด้วยความรักล้วนๆเลยครับผมนะ ซีรีส์ Drive เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ควรจะเข้าเมืองไทย ไม่ดราม่าแล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมันก็ตามมานะครับ โอเคครับผม วันนี้ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่กด Subscribe ไว้ด้วยเด้อ แล้วก็ถ้าใครอยากจะติดตามผลงานการรีวิวใหม่ๆ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ของ 7 Review Toy ด้วยนะครับผม ในแฟนเพจมีอะไรใหม่ๆบ้างก็คือ คุณจะรู้ว่ารีวิวอันใหม่เป็นอะไรจะมี spoil เล็กน้อย และก็จะรู้ว่าตอนนี้ผมทำอะไรอยู่บ้างนะครับ เป็นการติดตามชีวิตผมไปนะฮะเผื่อบางคนอยากจะได้เฟซส่วนตัว แต่ผมไม่ได้แจกนะฮะ ก็ติดตามทาง Facebook Fanpage ละกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ next review ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ รักนะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย